ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เปิดโคมแล้วก็เข้าไปใช้หน้าเว็บไซต์ไม่ได้มันจะบอกว่า ไม่พร้อมใช้งานนะคะ นี่นะคะให้เข้าไปตรงนี้นะคะโคมหรือว่าหน้าเว็บของเราปกตินั่นแหละ แต่มันจะเปิดเข้าตรงนี้เนาะเปิดเข้าไปเห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงลูกศรนะคะตรงที่มันมีจุดไข่ปลาเนาะ จุดไข่ปลาตรงเนี้ยค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ เหมือนที่หนูบอกกับพี่คนเมื่อเช้าไปเนาะ แล้วก็ไล่ลงมาเลยค่ะ ไล่ลงมาเห็นไหมคะ ข้อความที่บอกว่าประวัติการเข้าชมนะคะ ให้คลิกตรงนี้ อ่า คลิกตรงนี้มาเสร็จปุ๊บ ถ้ามันมีนะคะ อันนี้ปันทำการล้างไปแล้วเนาะ เมื่อเช้ามันจะไม่มี แต่ถ้ามันมีให้เราลงมาตรงนี้นะคะ ล้างข้อมูลการท่องเว็บตรงนี้คลิกเข้าไปค่ะ ถ้ามีนะคะ แล้วก็ทำการล้างข้อมูลตรงนี้ค่ะ อันนี้คือมันไม่มีแล้วเนาะ มันว่าง แค่นี้ล่ะค่ะ